สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำอาหารว่างหรืออาหารทานเล่นกันนะคะ ทาโกยากิค่ะ สูตรทำขายหรือทำทานเองที่บ้านได้เลยนะคะ ปลาทูน่าอบแห้งแบบนี้นะคะ เราจะเอามาโรยด้านบนนะคะ หากใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าโชยุนะคะ ค่อยๆคนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งความเหลวเขาจะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เตรียมใส่ขวดหรือใส่เหยือกก็ได้นะคะ จะใส่กาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็วางให้เขาร้อนนะคะ แล้วใส่แป้งลงไปได้เลยค่ะ จะใส่เว้นพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ ไว้เติมปลาหมึกค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าเขาไม่เต็มเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มตัวแป้งได้นะคะ เมื่อใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็เปิดออกมาค่ะ เติมน้ำมันอีกนิดหน่อยนะคะ แค่ไม่ให้เขาติดค่ะ แล้วเราก็ใช้วิธีการเอียงแบบนี้นะคะ เพราะด้านล่างเขาก็เริ่มสุกแล้ว เติมแป้งลงไปค่ะ เมื่อแป้งเริ่มเซตตัวนะคะ ตอนนี้เราก็เอียงอีกข้างนึงแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมแป้งนะคะ เมื่อแป้งเขาเซตตัวนะคะ เราก็ค่อยๆหมุนนะคะ แล้วก็คอยเติมส่วนที่แป้งเขายังขาดไปนะคะ ทำแบบนี้ค่ะจนครบทุกลูกนะคะ ค่อยๆหมุนไปค่ะ เมื่อเราเติมแป้งครบหมดทุกลูกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการค่อยๆหมุนทั่วๆนะคะ เขาจะได้สุกทั่วๆสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กลมสวยมากๆเลยนะคะ เมื่อดูสีว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตักวางพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ระหว่างรอเซตใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูด้านในของเซตก่อนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ด้านในสุกดีเลยนะคะ แอบชิมค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ เซตใหม่ที่ทำนะคะ ก็ใช้วิธีการทำเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆเติมแป้งนะคะ จนกระทั่งตัวแป้งเขากลมสวยแบบนี้เลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ วันนี้จะนำมายองเนสมาใส่ถุงบีบนะคะ แล้วเราก็บีบด้านบนของทาโกยากิแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วราดตามด้วยซอสทาโกยากิที่เราทำเองนะคะ เดี๋ยวจูจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนค่ะ ซอสทาโกยากิที่เราทำเองจะข้นเหนียวและรสชาติอร่อยมากนะคะ และที่สำคัญต้นทุนถูกกว่าที่ซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชิมทาโกยากิของเรากันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ รสชาติคือหอมมากๆเลยนะคะ รวมด้วยตัวซอสทาโกยากิมายองเนสอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ หรือจะทำทานภายในครอบครัวก็อร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้ขอแนะนำเลยค่ะ แป้งนุ่มและอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ